สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวกิจกรรมสำหรับกิจกรรม Fungus มายามหัศจรรย์นะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่2แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีเปิดมาอีก2อันก็คือเจลลี่ น่าจะเป็นขนมหวานอะไรสักอย่างเนาะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาล แล้วก็เจ้า Great Boar King ความหนาวเย็นจู่โจมนะคะ 2อันก็จะได้รับรางวัล อันนี้ อ้าว แสดงว่าต้องไปยัง quest ให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมคุณ ตอนแรกนึกว่าเราเล่น quest ได้ quest ก็ไม่ใช่เล่น quest ได้เล่น กิจกรรมได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวไปยัง quest Fungus ไม่ใช่ทีดาเกียนะ ก็หลังจากที่คุณเจ้าหน้าที่ทีมลาดตระเวนพิเศษ คือเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่เนาะเขาออกไปแล้วก็มีผู้เล่นเมลูซีน สุดพิเศษคนหนึ่งมาเล่น Fungus มายามหัศจรรย์เนาะคุณ จุดก็ยังอยู่จุดเดิมนะคะ เดี๋ยว <laughs> แวะอีกแล้ว <laughs> คนเรา ตรงนี้เนาะคุณ แล้วก็คุยกับไฮเนียเหมือนเดิมนะคะ แล้วผ่านไปครู่หนึ่งเรากับไปมอนก็มาถึงหน้าแผง Fungus มายามหัศจรรย์ให้คลิกด้วยเนาะคุณ ฮือเจ้า Fungus ตัวนุ่มนิ่มเด้งดึงสุดยอดไปเลย <laughs> เอ๊ะคนนี้ใครเนี่ย ฉันอยากเล่นเกมนี้ต่อจังแล้วเธอเป็นใครอ่ะ ฉันคือ NG Engine เป็นครูฝึกของทูเรนาละกัน ก่อนที่จะเข้ามาทีมลาดตระเวนพิเศษน่ะ ฉันไม่เหมือนกับเธอหรอกนะ ไม่เหมือนกัน ฉันน่ะไม่กลัวพวกเธอเพราะ แค่เพราะพวกเธอเป็นผู้มีพลังต่อสู้ระดับผู้นำสูงสุด <laughs> เฮ้ยเมลูซินอวดดีตนนี้เป็นอดีตครูฝึกของคุณเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้เนาะไม่ต้องห่วงหรอกดาวตกสีทองและสหายดาราสีเงิน ก่อนหน้านี้ไม่นานคุณเทเรนาได้รับภารกิจอื่นและกลับไปยังฐานที่มั่นของทีมลาดตระเวนพิเศษแล้ว คุณคนนี้เมลูซินคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่คุณเทเรนาเชิญมารับผิดชอบความปลอดภัยของสถานที่จัดกิจกรรมแทนเธอ ฉันเองก็ชอบ Fungus มายามหัศจรรย์มากเธอเล่นกับฉันสนุกมากเลยล่ะถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเกมบนโต๊ะหรือ Fungus กลมปุ๊กในชีวิตจริง นุ่มนิ่มเด้งดึงเหมือนที่ดักเกียเลยฮิฮิเดี๋ยวห้ามกินนะทำไมถึงน้ำลายไหล ฉันไม่กินสักหน่อย ขอกอด ขอเอาไปเอาหน้าไปถูหน่อยคงไม่เป็นไรใช่ไหมไฮเนียยังยอมให้ฉันบีบเจ้าเพิงเริงใจเลย งั้นก็บีบได้เฉพาะเจ้าเพิงเริงใจดีเจ้าหมวกกลมมามีแค่เรากับนักเดินทางเท่านั้นที่ถอดกอดได้ถอดเลยล่ะทำไมใจแคบแบบนี้นะจะเอาทุกตัวทำไมขนาดนั้น ไอเนี่ยเคยบอกว่าพวกเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญของเกมนี้งั้นมาประลองกับฉันหน่อยเป็นไงล่ะ ถ้าเกิดฉันชนะจะขอบีบเจ้าหมวกกลมนะ เฮ้ยโดนดูถูกซะแล้ว นักเดินทางลุย แสดงให้เธอเห็นพลังของผู้เล่นรุ่นแรกของ Fungus มายามหัศจรรย์ และยังเป็นดาวคู่อัจฉริยะแสนกล้าหาญด้วยนะ เราจะขิงกันไปถึงไหนเนี่ยคุณใช่ใช่ใช่ฉายาสุดเท่ตั้งเยอะตั้งแยะของเราอะไม่ใช่ว่าได้มาฟรีๆเพราะงั้นไม่มีทางแพ้หรอกนะ อ้าว quest สำเร็จแล้ว <laughs> quest นิดเดียวเหรอคุณ quest ประมาณ3นาทีได้นะคุณ แล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่ม ไม่ใช่เพิ่ม คือเราก็ท้าทายเนาะ เป็นเจลลี่อันนี้แล้วก็เป็นGreat Boar King เป็นหมูป่าราชาหมูป่ายักษ์ละกันเนาะ ความหนาวเย็นจู่โจม 2 อันนะคะ ส่วนบันทึกด่านมาดูกันเพิ่มเติม ก็จะมีศัตรูเป็น the gang พวกนี้เนาะคุณ แสดงว่าธาตุที่เหมาะสมอาจจะเป็นธาตุไม้แล้วก็ธาตุไฟใส่ไฟฟ้าไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเราเริ่มตั้งค่าทีมกันเลยดีกว่า มีไฟไฟฟ้าและไม้เนาะคุณ ก็มีเดี๋ยวเราใส่ไม้ไป1ยังไงก็ได้ฮิลอยู่แล้วไฟฟ้านะคะ1คนเนาะ งอกเงย Hyper Bloom แล้วก็เบ่งบานหรือชาร์จไฟฟ้า ก็จะช่วยกำจัดศัตรูได้มากขึ้น อันนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่อนแอ อันนี้ธาตุไม้เนาะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์การรักษาด้วยนะคะ อันนี้ความเสียหายวงกว้างและเอฟเฟกต์การรักษา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาธาตุหินไปอีก1ตัวแล้วกันเนาะคุณ เผื่อได้แบบว่า ทำลายโลกเขานิดนึงนะคะ โอเค เริ่มการท้าทายเลยครับ เริ่มการท้าทายเอาไปม่อนมาท้าทายเหรอเนี่ยสหายดาราสีเงินและนักล่าธิดาเกียความเร็วสูง เอาล่ะ โอเค เราเริ่มลงธาตุไม้ไปก่อนเนาะคุณ แล้วก็ใส่เดี๋ยวรอใส่ไฟฟ้านะคะ ใส่ไฟฟ้าไปเลย เราลืมเอาคนที่ อันนี้ใส่ไปด้วยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตีไปเลยคุณ โอ้โห นี่ฮิวให้เพื่อนหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาค่อยๆจัดการไปนะคะ ยังไงก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ยากมากอะไรอยู่แล้ว เนาะ โอเค อันนี้ใส่ไปเลย แล้วน้องต้องใช้ เดี๋ยวเรารอสักครู่เนาะคุณ วิคนนี้ <laughs> คนนี้โดนแล้ว แต่นี่มีคนมาช่วยแล้วคุณ ทุกคนรุม รุม รุม รุมเลย นี่แน่ เอาทีมมาเพิ่ม มีมาเสริม แปะธาตุไม้ไปก่อน แล้วก็ฮิลด้วยนะครับ แล้วก็เลือก Fungus ทั้งหมดมาโจมตีที่คนเดียวไปก่อนเนาะ ทีนี้เราก็เลือกทีละคนนะ เอาคนนี้มา คนนี้ใช้เลือกตีตัวเดียวเนาะ แล้วก็ใช้ท่านี้เลยนะคะ มีคูลดาวน์ด้วยเนาะ แต่อันนี้เขาสร้างความเสียหายกายภาพ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเลือกด่านต่อไปเลยนะคะ ด่านต่อไปก็หมูป่า มีคนเดียว เราเก็บรางวัลตรงนี้ได้เลยคุณ เพราะฉะนั้นเก็บเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องออกไปเก็บด้านนอกเนาะ ตั้งค่าทีมกัน หมูป่าคนนี้ก็โจมตีโดนที่อยู่ภายใต้การป้องกันของโล่จะทำให้มันมึนงงชั่วคราว โล่ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ตัวโล่นะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นตัวฮิลด้วยเนาะ แล้วก็ฝ่ายเราจะได้เยลลี่ฟื้นฟูมหัศจรรย์ ฮะ อ๋อจะฟื้นฟูเยลลี่ทั้งหมดเหรอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใส่โล่แต่ว่า ใส่ตัวอันนี้ไม่ได้เหรอโอเคคุณตอนแรกเราจัดเป็นทีมนี้นะ <laughs> แล้วปรากฏว่าไม่ค่อย work งั้นเดี๋ยวน่าจะต้องเอา คนนี้อาจจะไม่ได้ใส่ไปเนาะแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวที่เป็นตัว heal ไปเพิ่มอีกคนนึงดีกว่านะคะไม่แน่ใจว่าคนนี้ คนนี้ไม่ฮิลนี่นะน่าจะคนนี้เนาะเดี๋ยวน่าจะเพิ่มได้แล้วก็ช่วยทำปฏิกิริยาด้วยนะคะแล้วก็ หรือว่าจริงๆเอาคนนี้ไปดีกว่าคนนี้ไปดีไหม แล้วก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้นี่จำเป็นจริงๆเหรอคุณ ไม่เป็นไรลองดูเนาะเดี๋ยวเราขอสักครู่หนึ่งนะคะคนนี้เสริมพลังให้ตัวเอง อ๋อแล้วก็ยั่วยุศัตรูนะ แต่คนนี้สร้างความเสียหายวงกว้างอันนี้เสริมพลัง ต้านทานธาตุนะคะ มางั้นเริ่มการท้าทายเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเราที่ไปต่อสู้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเหลือสิ่งนี้ไว้ให้นิดนึงเนาะ เผื่อสำหรับทีมที่ต้องการฮิวเนาะคุณ น้องจะค่อยๆฮิวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ เอาชนะอ๋อต้องเอาชนะเจ้าตัวนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราลุยมาทุกคนมาลุยคนนี้หน่อยนึงชนะเจ้า ตัวเล็กนะคะ แล้วก็จะได้ของมาเยอะได้ของมาเต็มเลยเพราะฉะนั้นลุยเลยทุกคน <laughs> ลุย ใช้ให้หมดเลย <laughs> นี่แน่อีกอันนึง น้องฮิวน้องฮิวให้หน่อย เหมือนเวลามันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคุณ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอ รอนิดนึง ทุกคนมาเอาชนะเจ้าตัวนี้ก่อนเร็ว <laughs> เวลามันเพิ่มขึ้นคุณ แล้วเดี๋ยวให้พอเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ของได้เยลลี่มาเนาะ <laughs> โอเค ออกจากด่านเลยนะครับรอบแรกข้อความตรงที่ขึ้นว่าให้เอาชนะเจ้าหมูป่าตัวน้อยมันไม่ขึ้น มันขึ้นมาแวบเดียวแล้วเราไม่ทันได้อ่านคุณ อันนี้ขอเก็บรางวัลนะครับ กิจกรรมก็ประมาณนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ตัว quest ก็ไม่ได้กินเวลามากเท่าไหร่ด้วย เพราะงั้นก็ คลิปก็เลยมาแบบสั้นๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ